เอาละสวัสดีคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่ FMG 92 อุบล Society นะฮะ
แล้วทำ
น่ารักใสๆสไตล์พี่อ๊อฟนะครับ
ไป ไฟโสด
สวัสดีน้องๆชาวอุบลทุกๆคนด้วยกันละกัน เยี่ยมไปเลย
ที่ฉันมึงแหละที่ฉันมึงแหละอย่าใคร
อยากฟังเพลงไหนก็สามารถที่จะ request พี่อ๊อฟมาได้เลยนะฮะ
ตั้งใจ
พี่อ๊อฟใจดีฟุดฟุด
อย่าง fine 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 โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสียใจ
ส่วนใครที่มีปัญหาชีวิตรักเนี่ยปรึกษากับพี่อ๊อฟได้เพราะพี่อ๊อฟอ่ะเป็นอาจารย์ เฮ้ยไม่บอกกันน่ะ นี่ละเมิดนะเนี่ย
คุมติดอยู่กับ
ผมไม่บอกเลย
เยเจ
พี่จะได้เก๊กหล่อบ้าง
ผิด
นี่แกก็ปล่อยให้ฉันเป็นตัวของตัวเองนี่เป็นชั่วโมงเลยเหรอ
รออยู่และ
โธ่ไอ้69เฮ้ยอย่าลืมส่งว่าแล้วไอ้ที่มันแทงลิงก์
ฉันรับรอง
YouTube บ่อยๆนี่ใช่ไหม
ที่ เด็ก
มีหน้า แม่
กันว่าต้องจะ
เรื่องนี้ถึงสรยุทธ์แน่
ไม่ไหว
แม่
โสด
นี่มันร้ายนี่มันร้าย
โสดแบบ
ไม่บอกเลยนะฮะลี่ใช่ไหม 69 อ๋อไอลี่นี่เอง
ฉันก็ยัง โสดแล้วค่ะเป็นไงคะมีใครเสีย
เดี๋ยวผมจะไปตั้งแฟนเพจนะฮะตามล่า
อย่าใครใครใครโสดแล้วค่ะโสด
ลี่นะฮะ
แบบ
ตามล่าเหมือนเต็งหนึ่งนะฮะ
ไม่ดู
ใส่ความไอลี่เยอะๆและให้เขาคนประจาน
ใครเสียใจ ที่ฉันต้องแหละอย่าใครใคร
<laughs> มีความสุข